สวัสดีครับอ่าสวัสดีนะครับอยู่กับช่อง Jee Channel นะครับ คลิปนี้วันนี้นะครับจะมาทำการ เปลี่ยนกระถางเนาะกระถางบอนสีนะครับที่ชื่อว่า พริกกะเกลือนะครับอ่านะต้นนี้ครับ ซื้อมาวันก่อนเนาะก็ได้มาในกระถางขนาด สี่นิ้วนะครับ ถามพ่อค้านะครับแม่ค้าที่ไปซื้อนะเขาบอกว่าอยู่ในกระถางนี้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะแต่ก็ ผมไปซื้อมานะครับจากวันที่ซื้อก็ น่าจะประมาณสักสามสัปดาห์นะครับโอเคเนาะก็สรุปก็คือเดี๋ยวจะมา เปลี่ยนกระถางพริกกะเกลือนะครับต้นที่ มีอายุประมาณสองเดือนนะครับ ให้ดูนะครับ พริกกะเกลือเนาะ สวยไหมครับก้านดำนะครับก้านแรกๆนะครับอาจจะยังไม่ดำเนาะโอเคเดี๋ยว จะมาทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ อ่าเนาะ วันนี้จะมาเปลี่ยนจากกระถางสี่นิ้วนะครับเป็นกระถาง อ่าเป็นกระถาง อ่าไม่แน่ใจว่าหกนิ้ว หรือว่าแปดนิ้วเนาะโอเคนะครับ อ่า สำหรับดินที่ผมใช้นะครับเป็นดินถุงนะครับเป็นดินถุงที่ซื้อเนาะอ่าเป็นดินถุงที่ซื้อผสมใบก้ามปูนะครับ แล้วก็มาผสมกับ ดินหน้าดินเนาะอ่าดินหน้าดิน ดินมายานะครับดินดำเนาะ อ่าปนทรายนะครับก็จะได้ออกมานะครับดินที่ผสมก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่ อ่าใส่พิสมอสนะครับลงไปนิดหน่อยเนาะ โอเคครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าปกตินะครับเวลาผมเปลี่ยนกระถางเนาะก็จะทำการ อ่าจะทำการแช่น้ำนะครับแช่กระถางในน้ำก่อนเนาะแต่ว่า อ่าครั้งนี้ไม่ไม่ได้แช่นะครับเพราะว่าเห็นแล้วนะครับว่า ดินที่ในกระถางเดิมนะครับมันร่วนอยู่แล้วเนาะอ่า เป็นดินก้ามปูเนาะอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาดู อ่าปกติแล้วนะครับจะเปลี่ยนใส่ไปเลยเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาดูด้วยนะครับว่า ต้น พริกกะเกลือนะครับประมาณสองเดือนนะครับอ่าต้นนี้นะครับแม่ค้าบอกว่า อ่าเป็นต้นแยกหน่อเนาะแล้วก็มีหัวด้วยนะครับ ผมไม่เคยรื้อไม่เคยดูนะครับเดี๋ยววันนี้มารื้อดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูหัวไปด้วยเลยดีกว่านะครับ ว่ามีหัวจริงไหมเนาะ อ่า โอเคนะครับแม่ค้าบอกว่าเป็น เป็นไม้แยกหน่อนะครับ แต่เป็นจริงๆแล้วนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับเป็น ชิ้นผาเนาะ เป็นชิ้นผานะครับ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยว ถือว่ารื้อกระถางแล้วก็ดูกันนะครับว่าจริงนะครับตามที่แม่ค้าบอกหรือเปล่านะครับอ่าเนาะเห็นนะครับชิ้นผ่าอยู่เนาะ สรุปแล้วไม่ได้เป็นชิ้น ไม่ได้เป็นไม้แยกหน่อตามที่แม่ค้าบอกนะครับเป็นชิ้นผ่าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนกระถางกันเลยดีกว่านะครับอย่าไปคิดมากเนาะ โอเค ก็ต้นโตนะครับพอสมควร โอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม อ่าเดี๋ยวรดน้ำนิดหนึ่งเนาะ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่ารดน้ำเยอะๆหน่อยเนาะ อ่านี่ครับเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วครับพริกกะเกลือครับ อ่าต้นอายุประมาณสองเดือนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ